ที่ 833 ปรมาจารย์แห่งตระกูลฮัวลี่ ผู้อาวุโสจะรู้ได้อย่างไรว่าวิชาเสวียนเทียนของถังซานไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบ ตราบใดที่มันเป็นพลังงานทางจิตวิญญาณระหว่างสวรรค์และโลก คุณลักษณะใดๆก็สามารถนำมาใช้ได้ ถังซานบินขึ้นไปในอากาศมองลงไปเห็นคนฮัวลี่หลายคนร้องเพลงและเต้นรำอยู่บนถนน ตื่นเต้นมากทั้งเมืองวัลแคนเต็มไปด้วยผู้คนและมีชีวิตชีวามาก ถังซานตามผู้อาวุโสไปยังใจกลางเมือง และในระยะไกลเขาเห็นแท่นสูงเหมือนไฟฉาย ด้านล่างชานชาลาสูงเป็นจัตุรัสขนาดใหญ่ที่มีผู้คนนับหมื่นคนฮั่วหลี่มารวมตัวกัน มองขึ้นไปที่แท่นสูงและส่งเสียงเชียร์อย่างดัง ผู้อาวุโสพาถังซานบินตรงไปยังแท่นสูง แท่นสูงมีพื้นที่หลายร้อยตารางเมตร และมีคนไม่กี่คนที่ยืนอยู่บนนั้น เมื่อถังซานเดินตามผู้อาวุโสไปที่แท่นสูง เขารู้สึกถึงออร่าที่แข็งแกร่ง มีผู้คนมากมายอยู่บนเวทีเกือบทั้งหมดเป็นขุมพลังเหนือระดับพระเจ้า ไฟสตาร์เดินไปหาชายวัยกลางคนที่หล่อเหลาซึ่งอยู่ห่างออกไป2 เมตร โค้งคำนับเล็กน้อยแล้วกล่าวด้วยความเคารพ ท่านผู้เฒ่าแขกผู้มีเกียรติของท่านได้รับเชิญแล้ว ชายผู้ถูกเรียกว่าปรมาจารย์โดยผู้อาวุโสหันไปมองถังซานด้วยความเมตตาบนใบหน้าของเขายิ้มและกล่าวว่า ยินดีต้อนรับแขกจากระยะไกลแม้ว่าฉันจะเคยได้ยินเกี่ยวกับมนุษย์ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นมนุษย์อย่างที่คาดไว้เหมือนอย่างในตำนานคล้ายกับตระกูลของข้าเชิญท่านมาเถิด ถังซานยิ้มและพูดว่า สวัสดีท่านผู้เฒ่าผมถังซาน คุณเป็นมนุษย์จริงๆเหรอ ในขณะนั้นก็มีเสียงแปลกใจเข้ามา ถังซานหันไปมองมันเป็นชายหนุ่มที่ผู้ชายหนุ่มคนนี้สูงตรงและมีลักษณะแปลกๆเขาไม่ได้ดูดีหรือไม่น่าเกลียด แต่ตาของเขาใหญ่กว่าปกติมากซึ่งทำให้เขาดูไม่พร้อมเพรียงกันเล็กน้อย เพียงแค่มองไปที่ชายหนุ่มถังซาน ก็ตระหนักว่านี่ไม่ใช่จากเผ่าฮัวหลี่ออร่าของชายหนุ่มคนนี้ถูกครอบงำโดยกลุ่มที่เขาพบในการแข่งขันสารบรรพบุรุษอย่างชัดเจน ธาตุไฟในเมืองวัลแคนมีมากมายซึ่งสามารถกระตุ้นเลือดของกลุ่มนี้ได้ ดังนั้นชายหนุ่มคนนี้จึงไม่เคยปิดบังลมหายใจของเขา ตระกูลแก่นแท้ดอกทานตะวันที่แผดเผา กลุ่มที่จักรพรรดิเทียนหยางอยู่นั้นเป็นสัตว์ประหลาดวิญญาณที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เมื่อเขาได้ยินคนฮัวหลี่พูดคุยเกี่ยวกับความเกี่ยวข้องกับทวีปนางฟ้าถังซานคิดถึงเผ่าดอกทานตะวันพวกเขามีคุณลักษณะไฟที่บริสุทธิ์และง่ายต่อการเข้าใกล้กับเผ่าฮัวหลี่พวกเขาพบกันโดยไม่คาดคิด ไม่เพียงแต่ชายหนุ่มผู้นี้มาจากตระกูลแก่นแท้ของดอกไม้ทานตะวันแต่ชายชราสองคนที่อยู่ข้างๆเขายังเป็นชายที่แข็งแกร่งจากกลุ่มแก่นแท้ของดอกทานตะวัน สามสิ่งนี้ดำรงอยู่เหนือระดับพระเจ้าชายหนุ่มผู้นี้ซึ่งดูอ่อนวัยอยู่ในอาณาจักรของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่และอายุที่แท้จริงของเขายังไม่แน่ชัด ถังซานพยักหน้าและพูดว่าใช่ฉันเป็นมนุษย์ ชายหนุ่มกล่าวด้วยความประหลาดใจ ข้าไม่คิดว่ามนุษย์จะมาที่นี่ได้ เจ้ากำลังฝึกฝนการเปลี่ยนแปลงของเทพปีศาจหรือการแปลงร่างของเหล่าทวยเทพ หลังจากยืนยันว่าถังซานเป็นมนุษย์ การแสดงออกของชายหนุ่มก็ดูถูกดูหมิ่นมากขึ้นเล็กน้อย ในทวีปนางฟ้ามนุษย์เป็นเพียงข้าราชบริพารและเป็นทาส ดังนั้นเขาจึงกวาดไปหาแท้งซานด้วยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขา ใบหน้าของถังซานสงบนิ่งแต่สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาปิดตัวลงทำให้เกิดชั้นของบาเรียประสาทสัมผัสศักดิ์สิทธิ์บนพื้นผิวของร่างกายซึ่งสะท้อนความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของคู่ต่อสู้กลับคืนมา การแสดงออกของชายหนุ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาถูกขัดขวางโดยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของแทงซานและเขาล้มเหลวในการตรวจจับมันได้สำเร็จซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าคู่ต่อสู้นั้นมีฐานการฝึกฝนที่10เป็นอย่างน้อยและมีเพียงขุมพลัง10อันดับเท่านั้นที่สามารถครอบครองความรู้สึกนี้ได้ ขณะที่เขากำลังจะเสริมสร้างการตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณของเขาและทำการสอบสวนต่อไปเสียงของผู้เฒ่าตระกูลฮัวลี่ก็ดังขึ้นกษัตริย์ลี่หยางท่านเป็นแขกจากแดนไกลพิธีใหญ่ของเผ่าของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้น แสงสีแดงจางๆปรากฏขึ้นตามธรรมชาติจากร่างของปรมาจารย์และการยับยั้งที่มองไม่เห็นในทันใดก็ระเบิดออกทำให้ถังซานแยกตัวออกจากออร่าของชายหนุ่มที่รู้จักกันในชื่อราชาลี่หยางในทันที หัวใจของถังซานสั่นไหวและเขาเข้าใจในทันทีว่าสถานะของชายหนุ่มคนนี้ในเผ่าแก่นแท้ดอกไม้ดอกทานตะวันนั้นดูผิดปกติมาก ชายหนุ่มเหลือบมองถังซานอย่างเย็นชาแล้วพูดกับหัวหน้าเผ่าฮัวหลีว่าขออภัยผู้เฒ่าฉันแค่อยากรู้ว่ามนุษย์มาที่นี่ได้อย่างไรดังนั้นฉันจึงใช้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของฉันเพื่อทดสอบเขาฉันบอกคุณแล้วในที่ของเรามนุษย์เป็นเพียงข้าราชบริพารและทาสข้าไม่เคยคิดว่าจะมีผู้ฝึกตนถึงระดับราชาอสูรโปรดเป็นประธานในพิธี ผู้เฒ่าของตระกูลฮั่วหลียิ้มเล็กน้อยราวกับว่าเขาไม่สนใจเขาทำท่าทางได้โปรดกับถังซานทำให้เขายืนอยู่อีกฟากหนึ่งของเขาโดยแยกจากราชาลี่หยาง ถังซานสงบนิ่งผู้เฒ่าแห่งเผ่าฮัวลี่มาที่ด้านหน้าของแท่นสูงมองลงมาที่ผู้คนของเผ่าฮัวลี่ที่กำลังร้องเพลงและเต้นรำและกล่าวเสียงดังว่าลูกหลานของเทพเจ้าแห่งอัคคี เสียงของเขาแผ่ขยายออกไปและแสงของถ้ำใต้ดินทั้งหมดดูเหมือนจะสว่างขึ้นเล็กน้อยโดยที่มองไม่เห็น เมื่อผู้เฒ่าตระกูลฮัวหลีป้องกันไม่ให้ราชาลี่หยางใช้ความรู้สึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาในการตรวจสอบถังซานถังซานได้สัมผัสแล้วว่าผู้เฒ่าตระกูลฮัวหลีนี้มีลักษณะศักดิ์สิทธิ์บางอย่างความเป็นพระเจ้าไม่ใช่ฐานการเพาะปลูกแต่เป็นลักษณะของตำแหน่งของพระเจ้า ถังซานรู้ว่าความรู้สึกของเขาไม่ผิดซึ่งทำให้เขางงเล็กน้อยที่มาของตระกูลฮัวหลีนี้คืออะไร เหตุใดจึงมีความศักดิ์สิทธิ์ในปรมาจารย์ด้วยเสียงของผู้เฒ่าของตระกูลฮัวหลี่เมืองวัลแคนที่มีเสียงดังในขั้นต้นก็เงียบลงมือขวาของปรมาจารย์แห่งตระกูลฮัวหลี่ยกขึ้นและคทาขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นช้าๆในมือของเขาคทายาวประมาณ3 เมตรและมีอัญมณีทรงกลมขนาดใหญ่อยู่ด้านบนอัญมณีไม่ใช่สีแดงแต่มีเจ็ดสีบนนั้นเปลวไฟกำลังขึ้น เมื่อเห็นเปลวไฟที่มีสีสันนี้หัวใจของถังซานก็สั่นเทาเปลวไฟชนิดนี้คืออะไร มันคล้ายกับของเหลวไฟบนท้องฟ้าที่มีสีสันของเขามาก และดูเหมือนว่าจะเป็นเปลวไฟแปลกๆอีกชนิดหนึ่งเปลวไฟชนิดนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนเดจาวู ราวกับว่าเขาเคยเห็นมันที่ไหนสักแห่งในชีวิตก่อนหน้านี้ เปลวไฟที่เล็ดลอดออกมาจากอัญมณีเจ็ดสีเหล่านี้เป็นเปลวไฟที่ทรงพลังที่สุดที่แท้งซานเคยเห็นมาพลังงานที่มีอยู่ในนั้นมีพลังมหาศาลและสูงมาก นี่คือเปลวไฟระดับไฟของจริง เป็นชนิดที่เกิดได้ในแดนเทพเท่านั้น ควบคู่ไปกับความศักดิ์สิทธิ์ของผู้เฒ่าแห่งตระกูลฮัวหลี่ถังซานเกือบจะแน่ใจว่าตระกูลฮัวหลี่นี้ไม่ใช่สายพันธุ์พื้นเมืองในดาวฟ้าหลันอย่างแน่นอน มันน่าจะมาจากอีกโลกหนึ่งและน่าจะมาจากอาณาจักรเทพ ความจริงที่ว่าชาวฮัวหลี่สามารถอยู่รอดบนดาวฟ้าหลันได้หมายความว่าขีดจำกัดบนดั้งเดิมของคนฮัวหลี่ควรจะด้อยกว่าเขามาก แอลมันยากสำหรับฮัวหลี่ที่จะกลายเป็นเทพเจ้าอย่างแท้จริง ไม่เช่นนั้นจะเป็นไปไม่ได้สำหรับดาวเพื่อให้ชาวฮัวหลี่เติบโตเช่นนี้ เขายังขอให้ชนเผ่าฮัวหลี่ปกป้องแมกมาที่ไห่ ถังซานยังสังเกตเห็นว่าเมื่อผู้เฒ่าตระกูลฮัวหลี่หยิบคทานี้ออกมา ราชาลี่หยางที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็มีอารมณ์แปรปรวนอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าราชาลี่หยางจะปกปิดมันไว้อย่างดี แต่สัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของแท้งซานก็เฉียบแหลมมากและเขาก็เป็นพระเจ้าที่แท้จริง ธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาแข็งแกร่งกว่าปรมาจารย์ของตระกูลฮัวหลี่ที่อยู่ข้างๆเขา เมื่อคทาอาวุธศักดิ์สิทธิ์นี้ปรากฏขึ้น ธาตุไฟที่อยู่รอบๆก็ร่ำรวยอย่างมากดังนั้นแม้ว่ามันจะปกปิดการผันผวนของจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์แต่ก็ไม่สามารถหยุดการรับรู้ของแท้งซานได้ ความโลภใช่นั่นควรเป็นอารมณ์ของความโลภหัวใจของถังซานสั่นไหวเขาเข้าใจว่าทำไมราชาลี่หยางจึงมาที่นี่ เขาสามารถถูกเรียกว่าราชาลี่หยางสถานะของคนผู้นี้ในเผ่านั้นไม่ต่ำอย่างแน่นอน เขาอาจจะเป็นหัวหน้าเผ่าดอกทานตะวัน ตอนนี้ถังซานได้ตัดสินใจไม่ว่าราชาลี่หยางต้องการจะทำอะไรเขาจะต้องทำลายมัน บทที่ 834 รัศมีที่มีสีสันจักรพรรดิอสูรคริสตัลตัวใหญ่ล้มลง ออกจากตำแหน่งของจักรพรรดิเผ่าอสูรทำงานหนักและหวังว่าจะช่วยให้เธอกลายเป็นจักรพรรดิได้อย่างรวดเร็วด้วยการแต่งงานกับเหมยกงจือ ทำไมพวกมอนสเตอร์ไม่ทำงานหนัก หากมีจักรพรรดิองค์อื่นจากกลุ่มสัตว์ประหลาด ไม่เพียงแต่อาณาจักรริเช่นจะไม่ถูกปราบปรามโดยจักรวรรดิเทียนยูแต่ยังสามารถที่จะเพิ่มจำนวนจักรพรรดิให้เท่ากันได้อีกด้วย ภายใต้การนำของจักรพรรดิทั้งสองหยินหยางความแข็งแกร่งโดยรวมของพวกเขาสามารถปราบปรามซึ่งกันและกันได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าไฟศักดิ์สิทธิ์นี้มีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังดึงดูดมหาศาลสำหรับมอนสเตอร์วิญญาณธาตุไฟที่เป็นผู้ชายมากที่สุด เช่นการแข่งขันจิตวิญญาณดอกไม้ทานตะวันสวรรค์ ดูเหมือนว่าเขาจะมาทันเวลาพอดีไม่ว่าในกรณีใดราชาลี่หยางจะไม่ได้รับอนุญาตให้ประสบความสำเร็จโชคของเขาดีจริงดีจริง หากราชาลี่หยางฉวยโอกาสเหมยกงจือจะกลายเป็นจักรพรรดิได้อย่างไร สิ่งนี้ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อเหมยกงจือแต่ยังรวมถึงตัวเขาเองด้วย ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ถังซานได้ตัดสินใจแล้วไม่ว่าราชาลี่หยางต้องการจะทำอะไร เขาก็จะสร้างความเสียหายให้กับตัวเอง ราชาลี่หยางไม่ได้ตั้งใจจะปล้นเผ่าฮัวหลี่อย่างแน่นอน ความแข็งแกร่งโดยรวมของฮัวหลี่ค่อนข้างแข็งแกร่งในแอร์วบแรก มีระดับพระเจ้ามากกว่า 30 แห่งที่อยู่เหนืออันดับที่ 10 ที่นี่และมีหลายอันดับที่ 11 ผู้เฒ่าของตระกูลฮัวหลี่มาถึงจุดสูงสุดของลำดับที่ 11 และด้วยคทาในมือของเขานี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการอยู่รอดของตระกูลฮัวหลี่แม้ว่าจักรพรรดิเทียนหยางจะมาถึงด้วยตนเอง ไม่สามารถโค่นเผ่าฮัวหลี่ได้ ดังนั้นราชาลี่หยางจะต่อสู้เพื่อสิ่งนี้อย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจะทำลายเขาในฐานะผู้มาที่หลัง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มบนใบหน้าของเขา ปรมาจารย์แห่งตระกูลฮัวหลี่ยกคทาในมือขึ้น และรัศมีสีจางๆก็แผ่ออกมาจากด้านบนของคทากระจายไปทั่วทุกทิศทุกทาง ธาตุไฟทั้งหมดดูเหมือนจะสงบลงมากภายใต้แสงรัศมีที่มีสีสัน เหมือนกับการบูชาคทาชาวฮัวหลี่ที่อยู่ด้านล่างก็คุกเข่าข้างหนึ่งโดยหันหน้าเข้าหาแท่นสูง ผู้เฒ่าฮัวลี่กล่าวอย่างเคร่งขรึม ลูกๆของวัลแคนวันนี้เป็นเทศกาลวัลแคนประจำปีของเผ่าของเรา นี่เป็นวันที่ได้รับพรจากวัลแคน ฉันขอให้เด็กวัลแคนทุกคนสามารถเผาไม่ได้อย่างอิสระเหมือนเปลวไฟ ขอพรจากวัลแคนอยู่กับเราตลอดไปฉันเป็นตัวแทนของวัลแคนอวยพรคุณฉันเป็นตัวแทนของวัลแคนและมอบของขวัญให้ ขณะที่เขาพูดอย่างนั้นคทาในมือของเขาก็ผลิบานและรัศมีหลากสีก็กระจัดกระจายไปอย่างเงียบๆกลายเป็นแสงสีเล็กๆน้อยๆที่ลอยอยู่ในทุกทิศทุกทางและจมอยู่ในทุกเผ่าฮัวหลี่ แม้แต่ถังซานก็มีแสงหลากสีส่องมาที่เขา ทันใดนั้นของเหลวเพลิงฟ้าเจ็ดสีและสายเลือดของเทพหงสาเพลิงอมตะในร่างกายของเขาก็เริ่มทำงานอย่างมาก ดูดซับแสงเวทมนต์และเต็มไปด้วยความตื่นเต้น มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างชัดเจนในรัศมีแห่งแสงเหล่านี้ และพรที่มีความศักดิ์สิทธิ์นี้เปรียบเสมือนพระพรที่เขานำมาสู่มหาสมุทรสีฟ้าอันไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้เขารู้สึกเคร่งศาสนา ถังซานเข้าใจในทันทีว่าสิ่งนี้ก็เหมือนกับการให้พรทะเลเพื่อให้ได้มาซึ่งพลังแห่งศรัทธา มันคือการให้และรับทั้งหมดซึ่งเป็นวิถีของเหล่าทวยเทพ อย่างไรก็ตามความศักดิ์สิทธิ์ของวัลแคนนี้มีจำกัด และขอบเขตของพรก็จำกัดอยู่ที่เมืองวัลแคนแห่งนี้ และไม่สามารถแพร่ขยายไปไกลถึงพรของเขาได้ หลังจากที่ความรู้สึกเคร่งศาสนาปรากฏขึ้นในใจของแทงซานมันก็หายไปในทันทีอย่าพูดว่านี่ไม่ใช่วัลแคนตัวจริง แม้ว่าต่อหน้าแทงซานราชาเทพเจ้าสูงสุดเขาทำได้เพียงก้มศีรษะในฐานะคนนับถือเท่านั้น แทงซานรู้สึกไม่ชัดเจนว่าคำอธิษฐานของชาวฮัวหลี่ทุกคนในเมืองวัลแคนทำให้เกิดความศรัทธาและกำลังรวมตัวกันที่คทาที่ด้านบนสุดของคทากลุ่มเปลวเพลิงหลากสีสันลุกขึ้น ดูดซับพลังของความเชื่อเหล่านี้ เห็นได้ชัดว่าพลังแห่งศรัทธาถูกรวบรวมไว้ที่คทาวัลแคนนี้ซึ่งไม่ถูกดูดซับโดยหัวหน้าเผ่าฮัวหลี่ นี่เป็นข้อเสียขององค์การไม่มีตำแหน่งที่แท้จริงของเทพเจ้าและสามารถพึ่งพาสิ่งประดิษฐ์เพื่อรักษาความเป็นพระเจ้านี้เท่านั้น แน่นอนว่านี่เป็นจุดแข็งที่สำคัญที่สุดในการปกป้องเผ่าฮัวหลี่ ตอนนี้ถังซานเข้าใจแล้วว่าตระกูลฮัวหลี่สามารถทำให้ภูเขาไฟปะทุอย่างนุ่มนวลและรักษาเมืองวัลแคนและแมกมาที่ไห่ได้อย่างไร รังสีแห่งความศักดิ์สิทธิ์นี้มีความสำคัญมาก น่าสนใจจริงใจจริง คาดว่าเมืองวัลแคนของอาณาจักรเทพบางแห่งได้ล่มสลายทำให้เกิดปัญหากับผู้คนที่ได้รับพรจากวัลแคนฉันไม่รู้ว่าพวกเขามาที่ดาวฟ้าหลันและรอดชีวิตที่นี่ได้อย่างไร พรวัลแคนกินเวลา10 นาทีก่อนที่รัศมีที่มีสีสันจะค่อยๆหายไป ผู้เฒ่าแห่งตระกูลฮัวหลี่ค่อยๆวางมือขวาของเขาโดยยังคงถือคทาอยู่ในมือของเขา และรัศมีที่มีสีสันบนคทาของพระเจ้าอัคคีก็เพิ่มมากขึ้นบนแท่นสูง โรงไฟฟ้าทุกแห่งบนแท่นสูงอาบด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์และรับบัพติศมาด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ หัวหน้าเผ่าฮัวลี่พูดเสียงดัง ของขวัญจากพระเจ้ามาแล้วต่อไปถึงเวลาที่คุณจะต้องเป็นอิสระและมีความสุข ปล่อยวางหัวใจของคุณและสนุกไปกับมันได้อย่างอิสระ เทศกาลวัลแคนเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ เสียงโห่ร้องดังขึ้นอีกครั้งและเสียงโห่ร้องของความตื่นเต้นและความปิติยินดีก้องไปทั่วทั้งถ้ำ ชาวฮัวหลี่ร้องเพลงและเต้นรำและในชั่วพริบตาเมืองวัลแคนก็กลายเป็นทะเลแห่งความปิติยินดี ใบหน้าของผู้เฒ่าตระกูลฮัวลี่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และคทาในมือของเขาเปล่งแสงเสมอ เพื่อให้ผู้แข็งแกร่งทุกคนที่อยู่รอบๆได้อาบแสงด้วยอาวุธศักดิ์สิทธิ์ ภายใต้ความเฉลียวฉลาดนี้ทุกคนในปัจจุบันได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถังซานรู้สึกว่าแบรนด์สายเลือดฟีนิกซ์เพลิงอมตะของเขามีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ถ้าเขาสามารถอาบน้ำในพรสวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์นี้ได้เสมอก็ไม่ควรใช้เวลานานก่อนที่เขาจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นระดับที่ 11 ในเวลานี้ราชาลี่หยางที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างกระทันหัน มาที่ด้านหน้าของปรมาจารย์ตระกูลฮัวหลี่โค้งคำนับและกล่าว ท่านผู้เฒ่าที่รักฉันไม่รู้ว่าข้อเสนอสุดท้ายของฉันจะประทับใจหรือไม่ วัลแคนคราวนี้ฉันจะมาด้วยความจริงใจและนำเมล็ดพันธุ์ของจักรพรรดิจากบรรพบุรุษ แสงสว่างในดวงตาของผู้เฒ่าตระกูลฮัวลี่สั่นไหว แสดงความลังเลเล็กน้อยและมองไปยังคทาในมือของเขาโดยไม่รู้ตัว ราชาลี่หยางอย่าสุภาพเลยหลังจากที่เจ้ายื่นข้อเสนอครั้งสุดท้าย ฉันได้พูดคุยกับสมาชิกกลุ่มอย่างจริงจังแล้ว เงินเดิมพันมีความสำคัญมากในตระกูลของเราผู้เฒ่าแห่งราชวงศ์ทั้งหมดมีโอกาสเพียงครั้งเดียว และมันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างขุนนางและตระกูลของเรา อัญญประกาศคู่ ราชาลี่หยางรู้สึกถึงความลังเลใจของปรมาจารย์และรีบกล่าวว่า ปรมาจารย์รัศมีแห่งวัลแคนกำลังอ่อนลงนี่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดที่ขุนนางต้องเผชิญ พื้นที่ที่แมกมาที่ไห่ปกคลุมสามารถรักษาสภาพที่เป็นอยู่ได้เท่านั้น และไม่สามารถขยายเพิ่มเติมได้ซึ่งถูกจำกัดโดยข้อตกลงที่บรรลุแล้ว ในกรณีนี้หากคทาวัลแคนดูดซับเมล็ดพันธุ์จักรพรรดิปู่ของฉัน อย่างน้อยก็สามารถรับรองได้ว่าธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของคทานั้นจะไม่เสื่อมโทรมเป็นเวลาหลายพันปี นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับขุนนางไม่ใช่หรือ ฉันยังสัญญากับคุณได้ไหมว่าถ้าฉันกลายเป็นจักรพรรดิในอนาคตฉันก็ยินดีที่จะให้รางวัลแก่ขุนนางด้วยเมล็ดพันธุ์ของจักรพรรดิหลังจากพันปี คุณคิดอย่างไร ดวงตาของราชาลี่หยางเต็มไปด้วยความจริงใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสองประโยคสุดท้าย ซึ่งกระตุ้นผู้นำของตระกูลฮัวหลีเมล็ดพันธุ์อธิปไตยคนหนึ่งทำให้เขาลังเล แต่ถ้าเป็นสองอย่างนี้ย่อมมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อตระกูลฮัวหลี่ ถ้าเป็นอย่างนั้น ผู้เฒ่าตระกูลฮัวลี่กำลังจะเห็นด้วย ในขณะนี้ก็มีเสียงที่ชัดเจนมาจากด้านข้างว่า หากจะรักษาความเป็นพระเจ้าของคทาฉันอาจมีวิธี ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาคนที่แข็งแกร่งทั้งหมดจากเผ่าฮัวหลี่และคนที่แข็งแกร่ง3คนจากเผ่าลี่หยางต่างมองไปที่ทิศทางของเสียงโดยไม่ได้ตั้งใจ บทที่ 835 พรของทะเลพระเจ้ากับวัลแคน นอกจากคนเพียงไม่กี่คนในเมืองเคอรี่แล้วยังไม่มีใครรู้เกี่ยวกับตัวตนของแท้งซานภายนอกเลยเขาเคยเข้าร่วมการแข่งขันชั้นยอดในศาลบรรพบุรุษเหมือนชูรามาก่อน ยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่กลายเป็นเทพเจ้าแล้ว รูปลักษณ์ของแท้งซานก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยนี่ไม่ใช่ทวีปนางฟ้าและไม่ใช่เมืองเคอรี่โดยธรรมชาติแล้ว เขาไม่กังวลว่าตัวตนของเขาจะถูกเปิดเผย สิ่งที่ราชาลี่หยางยินดีแลกกับสองเมล็ดของจักรพรรดินั้นมีความเกี่ยวข้องอย่างไม่ต้องสงสัยกับคทาของเทพเจ้าแห่งไฟเขาต้องการใช้พลังของคทาเทพเจ้าแห่งไฟเพื่อเป็นจักรพรรดิ ถังซานปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรคทากำลังอ่อนลงในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายปัญหาคือไม่มีการสนับสนุนจากพระเจ้า ในแง่ของความแข็งแกร่งถังซานไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับจักรพรรดิในขณะนี้แต่เมื่อพูดถึงความเป็นพระเจ้าในดาวดวงนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่สามารถเปรียบเทียบเขาได้ ดังนั้นเมื่อเห็นว่าผู้นำตระกูลฮัวหลี่กำลังจะเห็นด้วยกับคำขอของราชาลี่หยางถังซานก็ขัดจังหวะทันที ราชาลี่หยางมองถังซานด้วยออร่าสังหารที่เย็นชาไม่ว่าจะเป็นเผ่าอสูรหรือเผ่าวิญญาณก็ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการเป็นจักรพรรดิ มนุษย์ต่างดาวคนนี้ที่ทำลายแผนของเขาในเวลานี้ก็ไม่ต่างจากการห้ามไม่ให้เป็นจักรพรรดิไม่น้อยไปกว่าความเกลียดชังฆ่าพ่อและขโมยภรรยาเขาจะไม่โกรธได้อย่างไร ล้อเล่นคุณทำอะไรได้บ้างในฐานะมนุษย์ที่เกิดมาเป็นทาส เป็นไปได้ไหมว่าคุณยังสามารถสร้างเมล็ดพันธุ์ของจักรพรรดิที่มีคุณลักษณะแห่งไฟได้ ราชาลี่หยางดุอย่างโกรธเคืองผู้เชี่ยวชาญทุกคนจากตระกูลฮัวหลี่ก็มองไปที่แท้งซานด้วยสายตาที่อยากรู้อยากเห็น คุณรู้ไหมว่าตระกูลฮัวหลี่และเผ่าลี่หยางมีประวัติติดต่อกันมายาวนานทั้งคู่ต่างก็คุ้นเคยกันดีแต่แท้งซานมาใหม่ที่นี่เนื่องจากความแข็งแกร่งและความพิเศษของหินมือที่ไห่ชาวฮัวหอเลียไม่เคยเป็นศัตรูกับบุคคลภายนอก รูปร่างหน้าตาของแท้งซานนั้นคล้ายกับคนฮัวหลี่มากบวกกับความแข็งแกร่งของเขาก็ไม่เลวเขาเป็นโรงไฟฟ้าที่อยู่เหนืออันดับที่10ดังนั้นเขาจึงได้รับการปฏิบัติโดยชาวฮัวหลี่ด้วยเกียรติระดับ VIP เขาจะพูดออกมาในช่วงเวลาวิกฤตโดยไม่คาดคิดคุณต้องรู้ว่าการกระทำของเขาส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลฮัวหลี่และกลุ่มแก่นแท้ของดอกไม้ลี่หยาง ดังนั้นใบหน้าของผู้เฒ่าของเผ่าฮัวหลี่จึงทรุดตัวลงและเขาพูดอย่างเคร่งขรึมเพื่อนคนนี้เราเชิญคุณมาเพียงเพื่อเชิญคุณดูพิธี ค่อนข้างหนักและความหมายชัดเจน เราแค่ชวนคุณชมพิธีถ้าคุณอยากสร้างปัญหาเราจะไล่คุณออก ถังซานไม่ตื่นตระหนกใช้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์เพื่อส่งเสียงไปยังผู้เฒ่าของตระกูลฮัวลี่ เมื่อได้ยินการถ่ายทอดเสียงของเขา ผู้เฒ่าตระกูลฮัวลี่ก็เปลี่ยนโฉมหน้าและร้องอุทานว่า คุณรู้ได้อย่างไร เมื่อเห็นผู้เฒ่าหน้าซีดด้วยความตกใจ ชาวฮัวลี่ที่อยู่รายรอบก็ตกตะลึงชั่วครู่ แล้วล้อมพวกเขาไว้อย่างรวดเร็ว พวกเขาไม่เคยเห็นผู้เฒ่าผู้แก่ตกใจขนาดนี้ สิ่งที่ถังซานพูดกับผู้นำตระกูลฮัวหลี่ในตอนนี้คือ พวกขุนนางไม่ควรเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองของดาวฟ้าหลันแต่มาจากโลกภายนอก คำพูดเหล่านี้ทำให้ผู้เฒ่าตระกูลฮัวลี่ตกใจ ถังซานยังคงส่งเสียงของเขาต่อไป เพราะสิ่งที่เปล่งออกมาจากคทาของพระเจ้าอัคคีคือความศักดิ์สิทธิ์ดาวฟ้าหลันไม่ใช่อาณาจักรแห่งเทพและไม่ได้เป็นของอาณาจักรแห่งเทพใดๆในกรณีนี้การปรากฏตัวของความเป็นพระเจ้าสามารถมาจากบุคคลภายนอกเท่านั้น ตอนนี้คุณกำลังหล่อเลี้ยงความเป็นพระเจ้าของคุณด้วยพลังแห่งศรัทธาภายในกลุ่มของคุณเอง แต่ความเป็นพระเจ้านี้เป็นเหมือนแหนที่ไม่มีรากโดยไม่ได้รับการสนับสนุนจากพระเจ้า ดังนั้นความเป็นพระเจ้าจะสูญหายไปต่อไป เมล็ดพันธุ์ของจักรพรรดิอาจไม่มั่นคง ความศักดิ์สิทธิ์มีอยู่นับพันปี และภายใต้อิทธิพลของเมล็ดพันธุ์แห่งดอกไม้ลี่หยาง ความเป็นพระเจ้าอาจเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต และไม่แนะนำให้ทำเช่นนั้น พวกขุนนางปฏิบัติต่อฉันด้วยความสุภาพ ฉันจะดูขุนนางตกอยู่ในวิกฤตโดยไม่พูดอะไรเพื่อหยุดพวกเขาได้อย่างไร ถังซานกำลังพูดกับหัวหน้าเผ่าฮัวหลี่ผ่านการส่งสัญญาณเสียง ดังนั้นราชาลี่หยางจึงไม่ได้ยิน แต่ราชาลี่หยางสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกบนใบหน้าของผู้เฒ่าฮัวหอลีจากความประหลาดใจไปจนถึงความเคร่งขรึมไปจนถึงความลังเลใจซึ่งได้รับอิทธิพลจากคำพูดของถังซาน ท่านผู้เฒ่าอย่าหลงเชื่อคำพูดปีศาจของเขา ราชาลี่หยางกล่าวอย่างรวดเร็ว ถังซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า ฉันเป็นมนุษย์ไม่ใช่สัตว์ประหลาดแต่เป็นคุณสัตว์ประหลาด ผู้เฒ่าของตระกูลฮัวหลี่มองไปที่แทงซานด้วยดวงตาที่เร่าร้อนและกล่าวว่า คุณพิสูจน์ได้อย่างไรว่าคุณสามารถรักษารัศมีของวัลแคนไว้ได้ ถังซานกล่าวว่า ข้อเท็จจริงสำคัญกว่าคำพูดฉันไม่ต้องการค่าตอบแทนใดๆฉันสามารถลองดูได้ถ้าคุณเห็นด้วย เมื่อพูดอย่างนั้นถังซานก็ยกมือขวาขึ้นและบีบนิ้ว ทันใดนั้นเปลวไฟสีสันสดใสกลุ่มเล็กๆก็ปรากฏขึ้นที่ปลายนิ้วของเขา เมื่อเห็นเปลวไฟหลากสีกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้ชาวฮัวลี่ที่อยู่รายรอบก็ตกใจซึ่งคล้ายกับสีของเปลวไฟบนคทาวัลแคนมาก ไม่ใช่ดอกบัวหลากสี หัวหน้าตระกูลฮัวหลี่กล่าวอย่างเคร่งขรึม ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น แม้ว่าเปลวไฟของถังซานจะแตกต่างจากเปลวไฟที่มีสีสันบนคทาของเทพไฟแต่รัศมีของทั้งสองก็คล้ายกันมาก ถังซานสะบัดกลุ่มไฟเล็กๆหลากสีสันในมือไปทางผู้เฒ่าตระกูลฮัวลี่ โดยกล่าวว่าผู้เฒ่าสามารถตรวจสอบได้ก่อนถ้าเขาคิดว่ามันโอเคให้ใช้คทาวัลแคนเพื่อดูดซับและลองดู เปลวไฟของคทาวัลแคนควรเป็นบรรพบุรุษของไฟทั้งหมด เปลวไฟที่กินฉันไม่มีปัญหาคุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของเทพในเวลานั้น เมื่อมองไปที่กลุ่มของไฟบนท้องฟ้าหลากสีที่ลอยอยู่ข้างหน้าเขา ผู้เฒ่าตระกูลฮัวลี่ก็หมดสติไปในทันที ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นพลังงานธาตุไฟบริสุทธิ์ ดูเหมือนว่าจะมีออร่าที่พิเศษมาก มันบริสุทธิ์มากระดับสูงมากและยังทำให้เขารู้สึกเหมือนเดจาวูอีกด้วย เมื่อเขาใช้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์เพื่อสำรวจ คทาวัลแคนในมือของเขาดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของไฟบนท้องฟ้าที่มีสีสัน ทันใดนั้นคทาของเทพแห่งอัคคีก็เปล่งแสงออกมามากมาย และบรรดาผู้มีอำนาจของเผ่าฮัวหลี่ที่รายล้อมอยู่ก็รู้สึกชัดเจนว่าคทานั้นเปล่งประกายความปิติยินดี ผู้เฒ่าตระกูลฮัวลี่มองไปที่ถังซานด้วยท่าทางตกใจ เมื่อพูดไปข้อเท็จจริงดังกว่าคำพูดในฐานะผู้ถือครองคทาวัลแคนเขารู้สึกได้ชัดเจนว่าความศักดิ์สิทธิ์ของคทาวัลแคนดีขึ้นเล็กน้อยถึงแม้ว่าปริมาณจะน้อยแต่สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดคือความศักดิ์สิทธิ์ของคทาวัลแคนนั้นดูเหมือนจะหยุดกระจายไป นี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ของเหลวไฟหลากสีได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างอบอุ่นจากแท้งซานและแท้งซานกลับสู่ตำแหน่งของพระเจ้าและความสามารถทั้งหมดของเขาจะได้รับผลกระทบจากความเป็นพระเจ้าของเขา ดังนั้นจึงมีร่องรอยของความเป็นพระเจ้าของเขาในของเหลวไฟหลากสี แท้งซานไม่มีเจตนาที่จะครอบครองคทาวัลแคนความศักดิ์สิทธิ์เล็กน้อยที่ติดอยู่กับไฟบนท้องฟ้าที่มีสีสันถูกรวมเข้ากับคทาวัลแคนเพื่อให้คทาวัลแคนได้รับพรจากเทพสมุทรด้วยความรู้สึกและธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติหยุดชะงักและสลายไป ผู้เฒ่าแห่งตระกูลฮัวหลี่รับผิดชอบคทาวัลแคนมาโดยตลอดและคุ้นเคยกับลมหายใจของคทาวัลแคนสิ่งประดิษฐ์อันทรงพลังนี้เป็นแก่นของชนเผ่าฮัวหลี่ทั้งหมด และสามารถกล่าวได้ว่าเป็นความหมายขององค์การดำรงอยู่ของชนเผ่าฮัวหลี่ หลายปีที่ผ่านมาชาวฮัวหลี่ได้ทำงานอย่างหนักเพื่อหล่อเลี้ยงอาวุธศักดิ์สิทธิ์ โดยหวังว่าวันหนึ่งพวกเขาจะสามารถฟื้นจิตสำนึกของเทพเจ้าแห่งไฟด้วยเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตามสิ่งต่างๆย้อนกลับเมื่อเวลาผ่านไปไม่เพียงแต่จิตสำนึกของวัลแคนจะไม่ฟื้นตัว แต่ความเป็นพระเจ้าบนคทาของวัลแคนยังคงอ่อนกำลังลง สำหรับเผ่าฮัวหลี่เมื่อเทพเจ้าแห่งไฟอ่อนแอลงในระดับหนึ่งและไม่สามารถรักษาทุกสิ่งที่นี่ได้ เผ่าฮัวหลี่จะสูญเสียบ้านเกิดของพวกเขา ในเวลานั้นอาจเป็นหายนะ